มา สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำลาบเนื้อกันนะครับ เนื้อนี่รวนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ขี้เพี้ย ใส่เพี้ยไปด้วย รวนใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน เครื่องปรุงเราก็จะมีพริก ข้าวคั่ว น้ำปลา แล้วก็ปลาร้าใส่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผงชูรสครับ แล้วก็ผักก็จะมีชีฝรั่งต้นหอมผักชีนะครับผม สะระแหน่พริกแล้วก็ใบมะกรูด นี่ก็จะเป็นหอมแดงกับ กระเทียมนะ ไปเดี๋ยวเราไปปรุงกัน มา ขั้นตอนแรกนี่ดีใส่ดีไปเลยครับพระเอกของเรา ใส่หมดไปเลย จากนั้น น้ำปลาน้ำปลานิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว พอ ขอเป็นปลาร้านิดหน่อยนะฮะ เพิ่มความนัวนิดนึง ตามด้วยผงชูรส เวซูใส่หลายแซ่บหลายครับ ไป ข้าวคั่วข้าวคั่วเหลือแค่นี้ใส่หมดเลย เอา พริกป่น เหลือแค่นี้ ใส่หมดไหม <laughs> อ่ะตักก่อน พอ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ ไปคน ไง ไม่มีอะไรมากลาบ อร่อยเด็ดแน่นอนกับแกล้มเรา โอ้โห หอม มา เสร็จแล้วก็ชิมหน่อยนะครับ
ตาจะปืน
อืม ผมอำลำ วางดี มาใส่ผักกันเลย มีลูกโดดลูกเดือดใส่ไปด้วย ก็นี่ อืม ใส่ไป หอมแดงกระเทียม แล้วก็ผัก นานาชนิดของเรานะครับ ไปคน อืมน่ากิน หอมทะลุจอเลย อืม แห้งไปก็เติม น้ำซุปนิดนึง
บอกแม่ง อยู่นะมึงก็ขึ้นไม่ได้ อย่าไป ต่อให้ติดอย่างเดียว
เรียบร้อยนะครับ ลาบเนื้อ สกลนคร <laughs> ไปเราไปชิมกัน อ่ะ เรียบร้อยนะครับลาบเนื้อนะฮะ ลาบเนื้อ จะมีเนื้อโคขุนด้วยนะครับ นี่ใครเคยกินไหมใบอันนี้ครับ ใครรู้จักคอมเมนต์มาที แถวบ้านผมเขาเรียกใบหูเสือนะครับกินกับลาบนี่ สุดยอดจริง มะเขือ แตง ไปจวดกันก่อน ล้างคอกันนะครับ หงทองสิครับเด็ดขาด เย็นเย็น หนืดหนืด สดชื่นเสมอ มา นี่ ลาบเนื้อนะครับขมอำลำ อืม เป็นลาบขม อร่อย อืม อืม เข้ากัน กลิ่นมันก็จะออกฉุนๆหน่อยนะครับ ออกแบบ ฉุนๆน่ะ ใครไม่ชอบก็ ส่วนมากก็น่าจะไม่ค่อยชอบกันเนี่ยคนอีสานเขาชอบกินกับพวกลาบพวกอะไรก้อย อืม อืม อร่อย กินกับลาบปลาอะไรก็ได้นะ อืม อืม
ประเทศไทยก็โดนปล่อย ไอ้ไอ้แขกเลือกอยู่โตเกียว พม่าก็อยู่ไม่ได้ต้องขยับต่อไป
อืม
ประเทศไทยขายหลายที่
อร่อย ไป ลองทำกันดู เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า มาดูว่า จะทำอะไร ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดี